เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะตอนนี้ไม่สดชื่นแล้ว
ไม่สดชื่นสิ
ไม่สดชื่นละห่อเหี่ยวละ
เพราะว่า มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีขับรถไปถึงหน้าบ้านแล้วด่าฮะ
ไปตะโกนด่าหน้าบ้านเขา
อุ้ย
ตะโกนด่าหน้าบ้านเฮ้ยน่ากลัวนะ
หรอด่ายังไงด่ายังไง
มีคลิปฮะ
อ่ะไปดู
คุณแม่เป็นคนโพสต์ค่ะ
ดีเลย
ดีนะที่ดูดทัน อ่ะ
คุณด่าแรงมาก
ด่าแรงมาก กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไม่สดชื่นแล้วนะฮะจับภาพนะฮะกลุ่มคนไม่หวังดีเนี่ยขับรถเก๋งสีดำคันนี้นะบุกมาหน้าบ้านเลยนะก่อนที่จะตะโกนด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะแทบว่าเซ็นเซอร์ไม่ทันนะฮะคลิปนี้คุณแม่เกดแม่ของเจนนี่เนี่ยเป็นคนโพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวพร้อมบอกว่า คือเมื่อประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยมีคนที่ไม่หวังดีเนี่ยมาด่าลูกสาวตัวเองถึงหน้าบ้านเลยโชคดีนะฮะที่มีหลักฐานเป็นคลิป
เออ
จากกล้องวงจรปิดนะฮะทั้งหน้าบ้านและก็ภายในหมู่บ้านตอนนี้นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะรถเก๋งสีดำคันนี้รู้ไว้นะจ๊ะว่าตอนนี้รู้ป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าสำนึกผิดนะฮะในสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมามามอบตัวค่ะ มามอบตัวนะฮะไม่อย่างนั้นจะใช่แม่พูดไม่งั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะด้านแฟนหนุ่มของเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารับไม่ได้มาบุกรุกบ้านคนอื่นยามวิกาล
อันนี้คือแม่พูดเนาะ
อืม
แต่ไม่ต้องตกใจนะครับแบบนี้หาตัวไม่ยากเลยเพราะกล้องทุกมุมของหมู่บ้านนี่จับภาพไว้ได้หมดแล้ว
เออ
ล่าสุดนะฮะเจนนี่พร้อมคุณแม่ก็เดินทางไปที่โรงพักทุ่งสงนะฮะเพื่อไปพูดคุยกับวัยรุ่นในคลิปนั่นไงเนี่ย
เนี่ย จับได้แล้วไง
สี่คนเดินทางมามอบตัวกับตำรวจพร้อมขอโทษยกมือขอโทษค่ะยอมรับว่าสิ่งที่ทำลงไปเพราะไม่ชอบ
อ้าวมีคนไหนอยากจะคุยไหมอยากจะคุยไหมอ่าคุยได้เลยครับคุยได้เลย
คนในนั้นว่าพี่เจนนี่จ้างเรามันค่ะไม่จริงกับบอกแกไม่จ้างเรามาใจบอกแกจ้างมาตัวเองซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักกับแกเป็นการส่วนตัวค่ะซึ่งอ่ะ เราต้องก็สูตรพี่เจนนี่แหละค่ะทุกคนที่อยู่ในค่ายที่ได้ยินที่เรากับพวกเพื่อนได้มาด้วยค่ะ
อ๋อในเน็ตเขาบอกว่า
มีคนจ้าง
มีคนจ้างก็ไม่เหมือนเน็ตเขา
อืม
เหมือนเจนนี่อะจ้าง
บอกว่าเจนนี่จ้างไปไปให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะได้เป็นคนเป็นข่าวจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ
อืม
ไม่ได้จ้างมานะฮะคือกลุ่มวัยรุ่นบอกคือจริงๆแล้วไม่ชอบไม่ชอบกันน่ะ
ทุกไม่ชอบเป็นการส่วนตัว
ไม่ชอบเป็นการส่วนตัวก็คือไม่ต้องยุ่ง
อืม
ไม่ชอบแล้วไปบ้านเขาทำไม
แล้วไปยามดึกยามดื่นน่ะ
ขับไปถึงบ้านเขาทำไม
เนี่ยไปยามวิกาลแบบนี้คุณแล้วไปด่าเขากีบิดกีแหกอย่างเงี้ย
เออ
โหนกเหมือนกีอย่างเงี้ยไม่ได
โอ้ไม่ได้
เธอมันบุกรุก
นี่เขาไม่เอาความนะเพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
เออ
สงสารไงเป็นเราเราก็อ้าวเธอฉันก็ไม่เอาความนะ
แต่ว่าไม่ได้นะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างที่เรานะรับคำขอโทษเป็นเงินสดนะ
<laughs>
ไม่ได้สิ
เท่าไหร่
โอ้ต้องมีแสนมีล้านน่ะเพราะว่าจะเอาเงินไปบริจาค
ถ้า เอาจริงนะ ควรนะควร
เพราะเพราะว่าดาราหลายคนน่ะโดนอย่างนี้แล้วก็ไม่ออกมาเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหาแต่อย่างที่บอกว่าดาราหลายคนเขาก็ออกมาเรียกสิทธิ์นะให้กับดาราที่โดนด่าโดนเสียดสีโอ้โหบางทีด่าไปถึงบุพการีเขาลากไส้เขาออก่มาเหมือนไปอยู่ใต้ที่นอนหมอนมุ้ง
ใช่ อืม ใช
เนอะ
เขาไปลากเขาว่า
ไม่ชอบแต่ว่าสืบสืบเจอบ้านแล้วขับไปถึงบ้านน่ะไม่ชอบแล้วไปไปด่าเขาถึงหน้าบ้านเนี่ยมัน
ใช่ เนี่ยมันบุกรุก
มันชอบ
บุกรุกสิคดีบุกรุกเลยนะแล้วขับรถไปถึงขนาดนั้นน่ะนี่เขาจึงใจดีนะที่เขาแบบว่าไม่เอาเรื่องอ่ะ
นะมันบุกรุกนะเออ ใช
เออ
ถ้าเขาเอาเรื่องนี่คือลำบากนะ
่ ตุ๊บนะ
ตุ๊บสิ
เออ
แฉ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 ข่าว